สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่อุบลราชธานี ตอนนี้เราอยู่หน้างานแล้วครับพี่น้อง โอ้ เดินกว้างไงนะครับ อุบลนะครับ อยู่แยกกุดราชเด้อพี่น้องเด้อ เราอยู่ที่แยกกุดราช ทางสิไปอำเภอตาลสุมนะ ถ้าหันเขากลับเมืองก็คือขี่เขาในเมืองนะ ตอนนี้ก็อากาศดีครึ้มฟ้าครึ้มฝนแต่ฝนไม่ตก เพราะว่าน่าจะเป็นอากาศหนาวมากกว่าที่ฝนที่ตก เออ นะครับ ตอนนี้ทุกอย่างตั้งเวทีอะไรเสร็จหมดแล้ว เดินกว้างขวางห้องน้ำอยู่ฟังบุญเด้อพี่น้องเด้อ ใครที่มาดูคอนเสิร์ตลำซิ่งของเราพรุ่งนี้นะ ห้องน้ำสิอยู่ฟังอยู่ตึกนั่นเด้อ อยู่โดมนั่นเด้อพี่น้องอยู่ข้างๆเห็นบ่ไล่ๆเห็นบ่นั่น นั่นคืออยู่ห้องน้ำอยู่หันเด้อ นะครับไผมาซื้อว่าจองตั๋วแล้วก็จะเข้าห้องน้ำเข้ามองไหนเลยนะ เดี๋ยวไปเบิ้งน้องๆตั้งเครื่องนะ อาจารย์นักดนตรีมาถึงแล้ว เดี๋ยวไปดูที่ตั้งเครื่องไปทุกอย่างเสร็จแล้วไป นี่เลย นี่เลย นี่ ตอนนี้เสร็จเรียบร้อย อาจารย์นักดนตรีตั้งเครื่องเวทีเครื่องเสียงระบบไฟรอสักครู่นะครับ แต่ว่าเวทีเครื่องเสียงนี่คือเรียบร้อยแล้วนะครับ พี่น้องนี่เลย เวทีเครื่องเสียงเรียบร้อยแล้ว อาจารย์นักดนตรีนะครับ มาแล้ว ซื้อว่าเขาซื้ออย่างเงี้ยอาจารย์นึงข่อยลืมซื้อเจ้าหรือไหมอะไรนะทีมเราชื่ออะไรนะอะไรนะดนตรีเฮ้าหน่อยไหมดนตรีเฮ้าไหม
หลายสื่อ
เอาซื้อเฮ้าประจำปัจจุบัน อะไรนะ
ซ่องครับ
ซองบอสฮีนะครับ อันนี้ของทีมบอสฮีฮีเด้อว่ามันหึงเด้อบอสฮีเด้อเออมีมีแต่ว่าทีมบอสฮีนี่วัยรุ่นนี่ดีเด้ไหนมิจะพูดต่อแต่แอะไม่แม่ใครสนใจก็จิ้มเลยนะครับ จิ้มเอาทีละคนได้เลย เออ ไม่เกินสิบแปดปีมุเจ้าเอ้ยภาคผู้เยาว์อันนี้เอาแต่น้องๆมุนี่สิภาคผู้เฒ่า ว้าพ่อเห็นเด้อบ่ได้เฒ่าดอก อายุหลายซื่อๆเออ เอานะครับทีมอุบลสายสาวก็เริ่มติดตั้งไฟนะครับ เครื่องเสียงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เวทีก็เสร็จแล้วเดี๋ยวขึ้นไปบนเวทีกันนะครับ ว่าเป็นยังไงระบบเครื่องเสียงนะครับ ตู้หมดเซตเป็นอาร์เมเจอร์ทั้งหมดเลยโลยี่สิบสี่นะครับ โลหรือว่าตู้เบสเนี่ยละยี่สิบสี่ใบกลางแหลมคางละสิบเนาะหวัดดีจัดรถดีสุดรอนะครับ ยังเห็นอยู่ว่า YouTube เสมอบ่ค่อยเห็นว่ะ
ใครมีเวลา
บ่ค่อยมีเวลางานหลาย
งานงานงานน้ำ
โอ้ย
งานไว้ที่นี่ละ
ช่วงนี้อาจารย์รถดีเราไปรถแห่ดูนะพี่น้องเด้อใครมักอยากได้รถแห่นี่ติดต่ออาจารย์รถดีเลยรถแห่เด้อนะครับ <coughs> อ่ะขึ้นมาบนเวทีกัน ว้าสวัสดีอาจารย์สันชาวนะครับ สันชาวชาแนลยังคืออายุอายุทูบเจ้ายังก็ยังก็ <laughs> ชื่อยูทูบเจ้าเนี่ยเออสันชาวชาแนลนะ <laughs> เพิ่นบ่ค่อยได้เฮ็ดเรื่องหลังมาแต่เดี๋ยวสิเฮ็ด เออใส่รถใส่หม่องใดที่มันรอๆใส่รถ ประดับประดารถให้มันขาวๆจั๊วะไปรถนะ <coughs> อันนี้ เครื่องบนเวทีโอ้ผมบ่ได้ถ่ายบรรยากาศ บนเวทียังสีโดนแล้วครับพี่น้องนานมาก นะนานมากจริงๆนะโอ้ power power monitor switcher <laughs> อันนี้ชุดเครื่องข้างบน mix ยังเป็นไมดัสตัวเดิม แม่นไหมสัน ใช่ mix ตัวนี้ตัวที่ผมใส่จะพุ่นเห็นปะ ถูกไหม ตัวเดิมเนาะ <coughs> เอากำลังเอาเครื่องดนตรีขึ้น ดนตรีขึ้น แต่ทีเนี้ยบรรยากาศพี่น้อง คือ มัน สวยงามมาก นะครับ คือบรรยากาศคือสวยงามมาก ตอนนี้เขารอนะครับ ไฟกับจอกำลังสิมาหอด ไฟกับจอกำลังเดินทางมานะครับณตอนนี้ไฟกับจอกำลังเดินทางมาเดี๋ยว ย่างขึ้นท้ายมุมสูงให้เบิ่ง นะครับ นี่ย่างขึ้นท้ายมุมสูงให้เบิ่ง นะครับ แยกกุดราชนะครับ ที่อุบลราชธานีเดี๋ยวรอ ให้น้องตั้งเครื่องหลังห้างก็สิเป็นประมาณนี้พี่น้อง นี่เลยนะ หลังห้างสิประมาณนี้แหละพัดก็บ่ได้ถ่าย แบบนี้โดนคักนานมากๆบรรยากาศดีนะครับพี่น้อง ข้างๆเป็นทุ่งนาเขียวชอุ่มพุ่มสวัย นะ อาจารย์นวตีกำลังโหลดของ <coughs> ลงมานะครับ นี่ กำลังโหลดของ เอาทำนั่นเด้อพี่น้องเด้อ ช่วงเรา sound check นะครับ หรือ test ระบบเสียง นะครับ แล้วก็จะมาดูกันต่อ ใต้ห้านประมาณนี้นะพี่น้อง บรรยากาศใต้ห้านเนาะ sound check ก็คงประมาณสัก สี่หาโมงแลง sound check มือนี้เป็นมือซ้อม ซ้อมแบบไรซ้อมแบบติดตั้งนะครับติดตั้งเครื่องทุกอย่าง เพื่อที่จะซ้อมนะครับ เพราะว่า เครื่องทุกๆอย่างนะครับ เข้าติดตั้งแล้วก็ test ของมือนี่ทั้งฉากทั้งไฟ ทุกๆอย่างนะครับ ทีนี้เดี๋ยวพรุ่งนี้ นะครับเข้าสิเป็นมือเล่นจริง นะครับ เล่นจริงอะไรจริง นะครับ ไม่ยัง
อะไรกับพี่หนุ่ม
ไม่ยังไม่ไงสิ้นจัง
ไม่ไงอีหยัง
ไม่ไงสิ้นจัง
คือว่าท่านอื่นพะแยอยู่
เอาบ่
สวัสดีครับ
หวัดดีน้องสิ้นจัง
<laughs>
อ่าคือสวยแถวะโอ้คือรอแถวะ
เฮ้ยเจะคอกับสวยกันล่ะพี่น้องหูว่าว่าพี่หนุ่มมันน่ะ
<laughs> อย่า
นั่น
อย่าบอกความลับ <laughs>
เออเพิ่นไปร้านมันนี่น่ะเพิ่นไปเห็นผู้ชายเสืบรอบ่ได้เพิ่นไปจ้างมามานั่งกอดข้อเขา
โอ้ย ตบปากค่ะ
เออ
ยังนี่เปิดดากให้ยังนี่
แลกไหมครับแลกไหม้
โอ มาเปิดดากโซ่แล้ว
เอาไม้มาส่งเพราะว่ามื้อนั้นน่ะเอาไป
เออได้ยัง
เอาไปก็เลยเอามาส่ง
เอาไปก็ได้เอามาเอาบอกคือจังมันเป็นห้องเจ้าของเถอะก็ว่า
อัน เอาไปก็เลยเอามา
โอ้ยเนาะเอาเอาขึ้นไปบ้างเลยเอาให้อาจารย์สันนั่น
พี่หนุ่มนั่งกับพี่หนุ่ม แมน
น้องลาเอาให้อาจารย์สัน
พี่หนุ่มบ่กินบ่
อันไหนบอนไม่เล็กไหมวะให้อาจารย์สัน
สวัสดีครับ
บรรยากาศพี่น้องเดี๋ยวมื้อแรงเด้อพอกันเด้อเดี๋ยวมื้อแรงพอกันอยู่ตรงนี้นะคลิปดีโอ้ยจักรจี้ เสียวอ่ะ
<laughs> เชียวยังไงดิ
ไม่ไงไม่ไงชิดจังจัดจัดการอันนงวนเนี่ย
เชียวยังไงดิ
เอียงไม่ใช่เอียงไม่ใช่หนุ่ม
เกี่ยงไอเลย โอ้ยตบปาก
คุณแม่หนุ่ม
เจ้าจะไปเซนี่
อะไรครับสิกลับไปที่พักไปไทยสปอนเซอร์
เจ้าจะไปเซ
ไปไทยที่เซอร์ไปไทยอันสปอนสปอนเซอร์สันว่า
ใช่สปอร์ตที่เซอร์สปอนเซอร์
แม่นครับอยู่ที่พักสันว่านะ
โอ้เอ้าของเวิร์นบ่ได้เข้าบ่
บอบอบอมี
อ๋อไอ้เวิร์ดอยู่โปรเจกต์อ่ะโปรเจกต์สอง
สอง
อ๋อโปรเจกต์
เย่
เอ
ใช่
โปรเจกต์
อืมโอเคเดี๋ยวพอกันนะพี่น้องเด้อสามตัวโอ้สามคนนี่เฮาเฮาไว้จำเดี๋ยวกันเดี๋ยวค่อยพอกัน
โอ้ย
สองลุ่มหนึ่งเลยบอ
บ่แม่นบ่แม่นบ่แม่นหมูเด้งนี่บ่สิว่าเป็นตัว
สองลุ่มหนึ่งเลยบอ
สิบ่หมูเด้งหยัง
สองลุ่มหนึ่งเลยบอ
บ่บ่บ่ให้ซื้อก็บ่เอานี่
ฮะ โอ้
เออโอเคบ๊ายบายพี่น้องพอกันครับบ๊ายบา
บ๊ายบายครับโอ้มื้อนี้ก็สิขึ้น
ย
อำเภอเมืองอุบลราชธานี รับประกันความยิ่งใหญ่โดยผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์โตเกียวมิวสิคชมฟรีห้ามพลาด เวทีแสงแสงสีสุดตระการตา วันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคมนี้ พบกันที่บริเวณสี่แยกบ้านกุดลาดตำบลกุดลาดอำเภอเมืองอุบลราชธานี รับประกันความยิ่งใหญ่โดยผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์โตเกียวมิวสิคชมฟรีห้ามพลาดตำบลกุดลาดอำเภอเมืองอุบลราชธานี ชมฟรีคอนเสิร์ตเปิดฤดูกาลลำซิ่งโตเกียวมิวสิคพร้อมเปิดตัวครูจูนี่ปะทะน้องน้ำอูน
โอ้ยโนได้โนได้ไอ้โนแต่เสียงบนพระนาเป็นเวลาไหลเดือนละเบียดอะไรลูกคือพันขาได้มีนานใหญ่คือพันขาได้มีนานใหญ่ได้หนีไกลจากบ้านบ่นอนบ่เมื่อไปกับเพื่อนกันนึกว่าสงสารไปบ้านไปครับ